ค่ะก็ขอกราบสวัสดี FC เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านเด้อค่ะมื้อนี้แอดมินจะพาสัมภาษณ์อาจารย์เนี้ยเด้อค่ะแอดมินหงยินข่าวว่าเลขเพิ่นเข้าทุกงวดแล้วค่ะแล้วก็แม่นแห้งนะคะ แนวทางเพิ่นจะมาแบบใดในงวดนี้ให้มาติดตามไปพร้อมๆกันเด้อค่ะ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ กับเกี่ยวกับตัวเลขเนาะค่ะเนาะ เรื่องเกี่ยวกับตัวเลขของอาจารย์นี่เป็นเลขสูตรบ่ค่ะหรือจังใด
ครับเลขสูตรเลขคำนวณของผมเองเนี่ยครับผม
โอ้ค่ะ อาจารย์เนี่ยไอ้เลขสูตรนี่ อาจารย์เฮ็ดเองเนาะค่ะเนาะอันงวดนี้ได้ตัวใดค่ะ
ครับ วันนี้มันก็สิมี26 28
โอ้เดี๋ยวเด้อค่ะ อาจารย์บ่ทันบ่ทันเดี๋ยวหนูจดกันเตรียมปากกาแป๊บนึง อันมีอัน26เลยเนาะค่ะเนาะ
ครับ26 28
28
25 23
25 23
ครับ36 38
36
38
38ค่ะ
ครับ
อันนี้เลขล่างหรือว่าเลขบนค่ะ
มันก็ลังเทื่อมันก็ออกบนคือกับกันครึ่งวันของหันน่ะผมให้ไป25กับ70มันถือทั้งสองข้างล่างทั้งบนน่ะนะมันก็บ่แน่
อืม ซื้อได้ทั้งล่างทั้งบนเนาะค่ะเนาะ
ครับครับเลขไปข้างล่างข้างบน
บาดเนียน อยากจะเน้นอาจารย์ที่ตัวที่อาจารย์มั่นใจนี่มันสิมีตัวใดค่ะ เป็นพิเศษ
ก็คือ38กับ28กับ36นั่นล่ะมีสามตัวนี่แหละ
เดี๋ยว อัน38บ่ค่ะ
ครับ28
แล้วก็28
กับ36
กับ36
ครับครับมีแค่นั้นครับมันก็ต้องซื้อมันทุกตัวล่ะครับ
โอ้มัน
ปกติก็ให้ซื้อหมดทุกตัวแหละว่าแต่ว่าเน้นให้ที่ซื้อหรอกว่าหันก็เน้นให้05 15 25นะ
อืม ค่ะ
ครับครับ
อันอยากได้หมายเลขโทรศัพท์พระอาจารย์ค่ะหาเที่ย FC เพิ่นอยากโทรหาค่ะ
โอ้อาจารย์ไอ้หมายเลขผมก็098
ค่ะ
146
ค่ะ
7332
7332 ค่ะ
ครับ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 ผม
ค่ะ อาจารย์อยู่จังหวัดใดคะนี่
อยู่บุรีรัมย์
โอ้ อยู่บุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะถ้ามีโอกาสนี่ไปหาได้อยู่เด้เนาะค่ะ
ครับ ครับได้คนพวกยูทูบเขาก็มาหลายช่อง10 กว่าช่องเขาก็มาจากทั้งไกลๆหลายๆเจ้าอยู่
<laughs> โอ้ ค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ มีโอกาสจะไปหา ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะบัดนี้เลขสามตัวนี่บ่มีบ่อาจารย์
เอ๊ะเลขสามตัวนี่ผม ไม่ได้อยู่บ้านไหมผมมาอยู่วัดตุลาอยู่ไหม
โอ้ อาจารย์ไปธุระอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับครับครับ
ค่ะ ค่ะ เอาบ่รบกวนละค่ะ ขอบคุณอาจารย์เด้อค่ะเด้อ
ครับครับผม
นี่ก็คือเลขสูตรของอาจารย์เนี่ยนะคะเด้อ FC ท่านใดที่มักนำอาจารย์เพิ่นก็สามารถเอาไปเป็นแนวทางได้นะคะ แนวทางของเพิ่นก็จะมี26นะคะ28 25 23 36 38ค่ะ ว่าจะถามเลขบนเพิ่นเพิ่นหาไปธุระพอดีเนาะค่ะแอดมินก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์เพิ่นเนาะค่ะทางโทรศัพท์เพราะว่าเพิ่นอยู่บุรีรัมย์เด้อค่ะเด้อ กะอยู่ไกลแอดมินก็ไป บ่ทันได้เนาะค่ะเนาะมันไปไกลกะ ค่าน้ำมูกน้ำมันหลายเนาะค่ะเพราะว่ามันไกลกันกับอุดรเด้อค่ะเด้อ อันนี้ที่เพิ่นวงกลมให้นี่คือว่าเลขที่อาจารย์เพิ่นมั่นใจที่สุดเด้อค่ะ ก็คือ28 36 38เด้อค่ะนี่คือเลขที่อาจารย์ท่านมั่นใจค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลข อาจารย์เนี่ยนี่ก็เป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียงและก็โด่งดังเรื่องของเลขสูตรเด้อค่ะเป็นเลขสูตรคำนวณ อาจารย์เนี่ยเนาะค่ะ เลขเพิ่นจะแม่นเข้าทุกงวดเลยเด้ค่ะ แอดมินกะ อยากไปหาอยู่มันหันไกลเนาะค่าน้ำมูกน้ำมันไปกะเบิดบ่แม่นหน่อยเนาะค่ะเนาะนอกจากว่ามีโอกาสได้ไปทางบุรีรัมย์ จังสิได้เลยไปหาอาจารย์เนี่ยได้สัมผัส ซึ่งหน้ากันเนาะค่ะเนาะกะขอบคุณข้อมูลดีๆจากอาจารย์เนี่ยนะคะที่ ให้เกียรติสัมภาษณ์ทางเบิกทรัพย์นาคีค่ะ ตัวเลขกะ ขันเพิ่นวงกลมให้นี่ตัวที่เพิ่นเน้นก็บ่หลายเด้อค่ะ28 36 38เท่านั้นเนาะค่ะคือเลขที่เพิ่นวงกลมไว้ อันนี้คือแนวทางดีๆจากอาจารย์เนี่ยนะคะ ผู้ใดมักนำเพิ่นก็จังคอยซื้อเด้อค่ะ FC พอทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลาง ในการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ ชื่อเสียงเพิ่นโด่งดัง เลขเพิ่นแม่นทุกงวดทุกงวดเนาะค่ะ แอดมินก็เลยหยิบขึ้นมาเสนอให้ FC เพื่อ FC สิได้เอาไปเป็นแนวทางนะคะ แนวทางนี่สิมีหลายสำนักหลายอาจารย์เด้อค่ะ ให้ FC พิจารณาก่อนซื้อนะคะ เพราะทางช่องก็เสนอไว้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล บ่ได้สนับสนุนในการเล่นการพนันเด้อค่ะเด้อ ให้ FC เอาไปพิจารณาในเรื่องของการดึงฉลากกินแบ่งรัฐบาล หรือว่าลอตเตอรี่ของเฮาเนาะค่ะ ค่ะ คันผู้ใดมักตัวใดก็เลือกเอานะคะ คันมักก็จั่งซื้อนำเพิ่น คันบ่มักเฮาก็ผ่านนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปนี้ ผู้ใดเข้ามาแล้วกะให้โชคให้หมานเด้อค่ะเด้อ กะขอกำลังใจให้แอดมินจักหน่อยเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะ เพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆ จากทางช่องเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้กะขอขอบคุณ FC ทุกท่าน ให้โชคโชคหมานๆเด้อค่ะ กะช่วงนี้ออกเดินทางบ่ค่อยได้ แอดมินกะจะสัมภาษณ์สดเอา โทรเอาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสถานการณ์โควิดกะไปยากมายากคือเห็นเนาะค่ะ กะสิได้โทร กะให้ FC อยู่บ้านกะรับชมทาง YouTube เด้อค่ะเด้อ รับชมเอาทาง YouTube ค่ะ ขอบคุณ FC หลายๆ ค่ะ มื้อนี้แอดมินกะจะขอขอบคุณ FC และกะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ